ครูเนี่ยนะคะ ใช้อวัยวะเทียมเนาะทุกคนเนาะ เป็นเส้นเลือดเทียมนะคะ ซึ่งเส้นเลือดตรงนี้มันเป็นเส้นเลือดใหญ่นะคะ ตรงเขาเรียกตรงท่อหัวใจอะค่ะทุกคนหัวใจเราอะจะมีท่อหรือประตูนะคะ ที่มีลิ้นในการเปิดปิดใช่ไหมเราก็จะมีท่อหัวใจใหญ่อะค่ะทุกคนเสร็จแล้วครูก็เปลี่ยนอวัยวะเทียมทางเข้าท่อหัวใจนะคะ ซึ่งเป็นเส้นเลือดเทียม จริงๆอะครูก็อยู่กับเขาอะมาได้ประมาณ15 ปีแล้ว ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีอายุการใช้งานโดยประมาณที่10 ปีนะคะ เขาจะมีอายุการใช้งานโดยปกติ10 ปีเปลี่ยนครั้ง ด้วยความที่แบบว่า10 ปีที่แล้วอะค่ะ ครูก็ไป check up ปกติเนาะแล้วหมอบอกว่ามันฉีกต่อมันฉีกต่อมาตรงเนี้ยค่ะ มันจะเข้าตรงเนี้ยนะคะ ตรงท่ออะไรตรงเนี้ยแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ตรงไหนอีกนี่แหละลืมไปละเมื่อ10 ปีที่แล้ว ทีนี้หมอก็บอกว่าตอนนั้นเนาะวิวัฒนาการมันยังไม่เหมือนตอนนี้ มันก็ผ่าไม่ได้ตอนนั้นนะคะ มันก็ผ่าไม่ได้ พอไม่ให้ผ่ากลับมา10 ปีทุกคนครูก็ใช้ชีวิต10 ปีโดยที่ไม่กินเคมีเลย ไม่ได้หมอสั่งนะคะ หมอให้กินยาตลอดชีวิตค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าหมอสั่ง หมอให้กินยาตลอดชีวิต แต่อีฉันเลือกที่จะ ก็คือเลือกที่จะไม่กินเคมี เราก็เลือกที่จะไม่กินยาไงคะตอนนั้นเนาะก็อยู่มาได้10 ปีอะทุกคน10 ปีนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ผ่าใช่ไหมคะ เราก็อยู่มาได้10 ปี แต่ เราก็ดูแลเขาโดยการกินสมุนไพรค่ะทุกคนนะคะ ครูก็อยู่มาได้อีก10 ปี เพราะครูกินสมุนไพรล้วนๆเลย ทีนี้ แต่ทุกคน อวัยวะครูทุกอย่างเมื่อวานครูไปทำ CT สแกนนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังโอ้โหทุกคนแบบอยากให้ทุกคนได้ฟังอะ เมื่อวานครูไปทำ CT สแกนเนาะเขาก็จะออกผลมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ให้แผ่น CD ใช่ไหม คุณเชื่อไหมปอดดีมากตับทุกอย่างดีมากดีจนน่าเหลือเชื่อ ใครอย่าป่วยเลยนะ ทุกคนอย่าป่วยเลย คุณรู้ไหมถ้าครูอ่ะมีชานพเก้าตั้งแต่แรกอ่ะ ครูคงไม่ป่วยเลย แต่เราก็ไม่ได้เสียใจนะที่เราป่วย เพราะถ้าเราไม่ป่วยเราจะไม่เจอชานพเก้าเราจะไม่ได้ทำชานพเก้ามาให้ผู้คน อ่านผลนะเนาะทุกคน ปอดแข็งแรงมาก ค่าเนาะพี่เนาะค่าอะไรต่างๆอะเนาะในร่างกายคือดีจนน่าเหลือเชื่อมากทุกคน ดีจนหมอว่าดีจนแบบว่าโอ้โห ผลสิริอ่านมาดีหมดเลย แล้วหมอก็ดูให้อีกทีคือดีมาก ดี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 นั่นแสดงว่าครูอ่ะมีการเสื่อมแค่ หัวใจเทียม นั่นแสดงว่าชานพเก้าเขาไม่ได้ดูแลของเทียมค่ะ เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเนี่ยร่างกายคุณยังเป็นของแท้อยู่นะคะ ทุกคนยังไม่ได้ใช้ของเทียมเหมือนครูอ่ะ คุณอย่าชะล่าใจนะคะ คุณโชคดีมากเลยนะ ที่ คุณเนี่ยมาเจอชานพเก้าแบบไม่ต้องป่วย ครูป่วยถึงมาทำชานพเก้า อวัยวะคุณดีหมดเลยทุกคน ดีจนหมอเหลือเชื่อ เพราะทำธรรมดาคนป่วยแบบครูอ่ะ อวัยวะส่วนอื่นจะต้องกระทบกระเทือนนะคะจะต้องแบบว่าอ่อนล้าอ่อนแอทำงานยากไตต้องแบบเป็นนี่เป็นนั่นปอดต้องไม่ดีตับต้องแย่เพราะว่าเลือด แบบมันเกี่ยวกับการทำงานของเลือดที่ไหลเวียนได้ไม่ดีไปเลี้ยงอวัยวะไม่ดีอ่ะแต่ทำไมอวัยวะเธอดีทุกส่วนเลย ไม่มีความ พร่องทางใดเลยอ่ะทุกคน ครูอ่ะ อยากจะบอกทุกคนว่า ครูอ่ะน่าจะมีชีวิตอยู่เพราะสิ่งนี้จริงๆ ตั้งแต่ครูฟื้นชีวิตมาได้10 ปี ครูก็อยู่กับเขามาตลอดทุกคน ครูก็อยู่กับเขามาตลอดนั่นแสดงว่า ครูอ่ะ ได้ชีวิตใหม่เพื่อมาสร้างคนนั่นเอง เพื่อมาสร้างให้ตัวเองแข็งแรงเพื่อมาสร้างผู้คน เห็นไหม สร้างชีวิตผู้คนได้มากมายอ่ะให้เขาแข็งแรง ให้เขาแบบ กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติโบเป็นภูมิแพ้มา7 ปีทรมานมากแม่ต้องอุ้มไปหาหมอแม่ต้องพาไปหาหมอ ทรมานต้องไปพ่นยานอนทรมานจนแบบโอ้โหทุกคน ทุกวันนี้โบใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายไปเที่ยวต่างประเทศได้อย่างฟินๆน้องตาลเป็นไมเกรนกับลูกสาวทรมานมาไม่รู้กี่ปี พอครูฟื้นจากการ ป่วยหนักมา ทุกคนดีเพราะสิ่งนี้ มันเลยทำให้ครูนั่งคิดว่า รู้ละ ว่าทำไมเขาถึงให้ชีวิตเรามานะคะเพราะฉะนั้นเราได้มาสร้างบุญเขาให้ครูมาสร้างบุญ